สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มารีวิวการใช้งานเครื่องสูบลมไร้สาย Ingco สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบ โวลต์แบตเตอรี่ครับ วันนี้ผมเอามาสูบลม ล้อรถยนต์นะครับ ก็ปลดจุดลมมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ตัวนี้พับเข้าไปเรียบร้อย แบตเตอรี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของรถยนต์นะครับ ผมได้ test นี่นะครับ วิธีเปิดเครื่องนะครับ กดปุ่มกลางครับ Activate ตอนนี้โชว์ลมอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ นี่นะครับ สามสิบสี่จุดห้า แต่ลมที่ผมจะอัดเข้าไปเนี่ยตามสเปคของล้อนี้นะผมจะอัดอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ ผมก็จะกดไปที่ สามสิบหก โหมดตอนนี้เป็น พี เอส ไอ อยู่นะครับ อ่า สามสิบหก นะครับ แล้วก็จะจำ ตอนนี้ลมอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ ก็คงอัดแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวดูกันครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเติมล้อที่สองกันครับ เติมลมล้อที่สองนะครับ แรงดันยางอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ ผมจะเติมให้เป็น สามสิบหก นะครับ เรามาเริ่มกันครับ เรียบร้อยครับ แรงดันอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า นะครับ ล้อที่สองครับ เดี๋ยวต่อไปดูล้อที่สามครับ ล้อที่สามครับ แรงดันลาน แรงดันยางอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ ดูกันครับ เรียบร้อยครับ แรงดันอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ครับ เดี๋ยวไปดูล้อที่สี่กันครับ ล้อที่สี่ครับ ลมยางอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ลมยางอยู่ที่ สามสิบหก แล้วนะครับ เรียบร้อย ครับ สรุปการใช้งาน เครื่องเติมลมไร้สาย Ingco สิบสอง โวลต์ หรือ ยี่สิบ โวลต์ แบตเตอรี่นะครับ ผมใช้งานวันนี้ผ่านแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ นะครับ สะดวกกว่าไม่ต้องลากสาย ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง ก็ใช้งานได้ดีตามปกตินะครับ นี่นะครับ ก็จะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ นะครับ ใส่ทางนี้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟนะครับ เปิดปิด วิธีจะเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ ต้องกดปุ่มกลางนะครับ แต่จะปิดก็ปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มเลือก อ่า ค่าของที่เราจะเติมนะครับ จะมี พี เอส ไอ มีบาร์ แล้วก็มี เค พี เอ นะฮะ นี่นะครับ พี เอส ไอ bar เค พี เอ เราก็ตั้งไปที่ พี เอส ไอ นะครับ เราจะตั้งเท่าไหร่เราก็กดบวกลบเอานะครับ ตัวนี้คุณสมบัติพิเศษนะครับ ก็ใช้ไฟฟ้าได้สองระบบ แล้วก็สามารถเติม เติมล้อได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเติมห่วงยาง เติมที่นอนยางอะไรยางที่นอนลมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานคุ้มครับ ไม่ต้องลากสาย ผมลองใช้ดูแล้วก็โอเค ถูกใจประทับใจมาก ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับการใช้งานจริง เครื่องเติมลมไร้สาย Ingco สิบสอง โวลต์ หรือ ยี่สิบ โวลต์ แบตเตอรี่นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอด ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนเห็นมันมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ ใครอยากได้เข้าไปดูเอานะ Ingco เยี่ยม